สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเจอกับเอ๋สารคามฟาร์มวัวนะครับผม นี่ก็มาเมืองงัว ชุดใหม่เข้ามาครับผม มีชุดใหม่เข้ามา กับงัวที่ขายเหรอครับรอรอส่ง <coughs> อ่าตัวที่ขายแล้วก็มีอยู่สี่ตัวนะครับ นี่ครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นี่ครับ ไปอยู่ชะอำนะครับผมเป็นยกสามตัวแล้วครับผม ครับ มื่อนี้ คลิปนี้ไม่ได้เปิดราคาว่านะครับแต่ว่าเสียหายมาเมืองว่า ครับผมว่างามๆที่ทางเอสารคามที่ได้นำเข้ามาครับผม ตัวนี้กลับไปเป็นสาวชะอำเมื่อผม สามตัวครับตัวนี้เป็นลูกของ เค เอฟ หกแปด นะครับผมตัวนี้ เป็นลูกของ เค หกแปด ครับ อายุสิบเอ็ด เดือนซ้ำกันครับ สองตัวนี้ครับตัวนี้อายุ สิบ ห้าเดือน กำลัง เป็นสาวครับเป็นประจำเดือนมาแล้วครับผม ตัวนี้ครับ สวยครับ สามตัวนี้ไปเป็น สาวชะอำนะครับผม ครับ ครับ นี่ก็เป็นเลือดร้อยครับผสมไปแล้วครับผมผสมไปแล้วครับตัวนี้ เป็นควายดอนครับตัวนี้เป็นควายเผือกเป็นลูกของไข่มุกขาวนะครับผม อายุท่านได้หอดสองปีแล้วครับตัวสวยครับผมแข้งขาใหญ่ ครับผมอันนี้เอามาประดับบารมี <laughs> ฟาร์มเอสารคามฟาร์มงัวครับผม ครับผม นี่ครับ มีควายดอนดีครับปัดเป่าสิ่งบดีออกไปจากฟาร์มครับมีแต่สิ่งดีออกมาครับได้เพิ่มมากอะยอดขายก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ สามตัวนี้ปิดแล้วนะครับผมไปเป็นสาวชะอำ ครับเดี๋ยวผมหมายว่ามึงอีกตัวหนึ่งครับที่ว่าขาย ขายไปแล้วนะครับผม ครับ ที่ ขายไปแล้ว นี่ครับผมแดงๆสิครับผมตัวนี้ครับผมคือขายไปเลยครับจัดส่งพรุ่งนี้ครับตัวนี้ มาลุกลุกขึ้นละ ลุกขึ้นละอ่ะลุกขึ้น นี่ครับผม สวยๆสิครับ ครับแดงแป๊ดครับตัวนี้ก็ไปเป็นสาวขอนแก่น ครับสาวขอนแก่น ครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นลูก เค เอฟ หกแปดนะครับผมตัวนี้ อายุสิบเดือนครับ หนาๆย่นๆ เข้านี่นะครับผม ครับ ไม่กับไม่ได้เปิดราคาว่าครับคลิปนี้ครับผมจะมาให้มึงครับเรียกว่ามึงว่าเขาไม่ครับ นี่โคมแม่ลูก ตี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ครับ นี่ถือว่าเขาไม่ครับนี่ผมก็ตี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ให้แล้วครับ ครับสวยมาก ครับผม โอเคครับ